ถึงได้พูดไงว่าความรักคือการซื้อกิน ไม่ใช่ เอาใหม่ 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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงนะคะอยากจะบอกทุกคนว่า Happy New Year นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วย คาดว่าคลิปนี้ต้องตัดไปชนปีใหม่แน่นอน แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนในคลิปนี้เลยละกันขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย อยู่ด้วยกันไปนานๆ ขอให้พบเจอแต่คนดีๆนะคะ แล้วก็จะสมหวังในความรักทุกคนด้วยค่ะ ไม่เข้ากับธีมวันนี้เลยอะธีมวันนี้แม่งเป็นเพลงเศร้าอะเพลงที่เราจะมา reaction วันนี้นะคะ ก็คือเพลงดีไม่พอหรือเธอไม่รัก No Good or Not Enough ของ PURE ft กับ SARAN ค่ะ มีคนขอมาแล้วมันดูน่าสนใจมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป reaction กันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่งสองสาม Pre House
ที่บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้รักให้บอกฉันมาตรงๆถ้าเธอจะต้องการเขามากกว่า
โอ้ ไม่อยากทำ reaction เพลงอกหักช่วงนี้เลยอะใจร้ายที่สุด
ฉันทำอะไรเธอก็ไม่พอใจ ไม่ว่าสิ่งใดไม่เคยดีสำหรับเธอตั้งแต่เขาเข้ามาเธอก็ไม่เห็นค่าอยากจะถามเธออีกสักครั้ง
เฮ้ยแบบ อีกคนนึงเขารวยอย่างนี้หรอ เหม็นอะ
ถ้าคนมันรักทำยังไงก็รักไม่ต้องมาพยายามให้มันเหนื่อยใจ
location อินดี้มากเลยอะ
แต่ฉันคงไม่มีวันเหล่านั้น ฉันคงได้แค่ฝันเท่านั้น ที่บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้
เขาประมูลมนุษย์หรอ
รักแค่บอกฉันมาตรงๆถ้า
เกาะเงือกปะเนี่ย
เธอจะต้องการเขามากกว่าถ้าไม่ได้รักทำไมไม่บอกฉันมาปล่อยฉันรอเพื่ออะไรเธอรู้ว่าเธอกับเขาจะ
เฮ้ย
ให้เลิกคิด
ได้
ซื้อค่ะ ป้าย ไม่มี
มากไม่ได้ก็เพราะว่าใจไม่ว่าง ในวันที่ผมรู้สึกเศร้า ผมจะปรึกษากับใครได้บ้างที่อยากจะจบชีวิตแต่ว่าหัวใจผมยังไม่กล้าเพราะเธอเคยเป็นทั้งหมดของชีวิตและก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมนั้นเคยให้ค่าและมากกว่าสิ่ง อื่นใดอยากรู้ว่าเธอรู้สึกไงตอนเห็นน้ำตาผมไหลตอนนั้นเป็นความรู้สึกใดและเธอเคยรักผมไหมเธอมาทำให้ผมสะอึกใจเธอแคร์เพียงแค่ตัวเองแต่ไม่เคยจะแคร์ความรู้สึกใครเธอบอกผมดีไม่พอเธอทำให้ผมใจคอไม่ดีสักวันผมจะต้องดีให้พอให้เธอจับตาและมองให้ดีคนใหม่นะเธอดันมีไม่รอขณะที่ผมยังยอมไม่มีความรักไม่ใช่แผ่นซีดีให้กรอหรือรถของเล่นที่ลองได้ฟรีและผมเคยรักเดียวแต่ว่าโดนหักหลังความรู้สึกไม่หลุดรอดเพราะยังโดนกักขัง
โอ้ชอบแรปบนแบบดนตรีอย่างนี้มากเลยอะ
ผนังกำแพงที่บ้านผมเคยเอาหมัดฝังและสิ่งแย่ๆกับเรื่องแย่ๆทั้งหมดทั้งปวงมันเหมาะสำหรับฉันยินดีถ้าเธอจะตัดฉัน
ดนตรีวงอะ โอ้
บอกฉันมา จะได้เตรียมตัวเตรียมหัวใจ ฉันจะได้ไป จากเธอ ที่บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้รักแค่บอกฉันมาตรงๆถ้าเธอจะ
เฮ้ยพระเอก เอ็ม วี มาแล้ว
เขามากกว่า
อืม
ทำไมได้รักทำไมไม่บอกฉันมาปล่อยฉันรอเพื่ออะไร
มุกดี เฮ้ย ชอบชอบ
ที่บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้รักแค่บอกฉันมาตรงๆถ้าเธอจะต้องการเขา
ก็คือ
มากกว่าทำไมได้รักทำไมไม่บอกฉันมาปล่อยฉันรอเพื่ออะไร
เศร้าปะล่ะเศร้าปะล่ะ
ถ้ารู้ว่าเธอกับเขาจะได้รักกัน
เห็นไหมเขาไปซื้อคนอื่นเลย
ที่บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้รักแค่บอกฉันมาตรงๆถ้าเธอจะต้องการเขา
เอ้า
มาก
นางก็เป็นสินค้าเหมือนกันเหรอ คือตอนแรกอะจินตนาการ เอ็ม วี ไว้แบบอ๋อ ไปกับคนรวยดิ ก็อย่างเงี้ยนะบางทีมัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยไม่ใช่มันเหมือนแบบผู้หญิงเขาเลยจะซื้ออะถึงได้พูดไงว่าความรักคือการซื้อกินไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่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  คือถ้าใครคาดหวังกับการตีความ เอ็ม วี หรือการตีความเนื้อเพลงจากช่องเนี้ยคือแบบเธอคาดหวังอะไรฉันเป็นคนที่สมองตื้อมากแต่นะคิดว่าเหมือนว่า ทั้งคู่ก็เป็นสินค้าและคือคนเนี้ยก็คิดว่านางเอก เอ็ม วี อะกับเขาอะ something แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนางเอกเลือกจะไปซื้ออันนี้ไงอย่างเงี้ยเหรอ หนูคิดว่าใช่นะคะแต่ตอนออกมาคือแบบซื้อค่ะ <laughs> จะเอาน้องมาขายแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วคือตอนต้น เอ็ม วี อ่ะ ก็คิดว่าเขามีใจใช่ปะล่ะ
กว่า
เนี่ย คิดว่าแบบเธอมีใจอ่ะแต่เธอไปซื้อคนอื่นทำไมอ่ะ
ฉันทำอะไรเธอก็ไม่พอใจ
ใช่ไหมนี่คือความหมายเอ็ม วี ใช่ไหม เราไปฟัง SARAN แรปกันอีกแล้วสักรอบนะคะชอบมากเลยเวลาแบบวงแบบเป็น band อย่างเงี้ยแล้วเอาแรปเปอร์ไปใส่แล้วกลองมันได้มากอะน้องเดินออกมาเท่มาก
อ่า ที่เลิกคิดมากไม่ได้ก็เพราะว่าใจไม่ว่าง ในวันที่ผมรู้สึกเศร้า ผมจะปรึกษากับใครได้บ้างแค่อยากจะจบชีวิตแต่ว่าหัวใจผมยังไม่กล้าเพราะเธอเคยเป็นทั้งหมด
โอ้ เนี่ย ภายใต้ กองเดือดๆแต่คือเนื้อเพลงแม่งแบบดาวมากแล้วมันอยู่กล่องเนี่ยแม่งแบบ
ของชีวิตและก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมนั้นเคยให้ค่าและมากกว่าสิ่งอื่นใดอยากรู้ว่าเธอรู้สึกไงตอนเห็นน้ำตาผมไหลตอนนั้นเป็นความรู้สึกใดและเธอเคยรักผมไหมเธอมาทำให้ผมสะอึกใจเธอแค่เป็นแค่ตัวเองแต่ไม่เคยจะแคร์ความรู้สึกใครเธอบอกผมดีไม่พอเธอทำให้ผมใจคอไม่ดีสักวันผมจะต้องดีให้พอให้เธอจับตาและมองให้ดีคนใหม่นะเธอดันมีไม่รอขณะที่ผมยังยอมไม่มีความรักไม่ใช่แผ่นซีดีให้กรอหรือรถของเล่นที่ลองได้ฟรีและผมเคยรักเดียวแต่ว่าโดนหักหลังความรู้สึกไม่หลุดรอดเพราะยังโดนกักขัง
สะอึกใจ
ผนังกำแพงที่บ้านผมเคยเอาหมัดฝังและสิ่งแย่ๆกับเรื่องแย่ๆทั้งหมดทั้งปวงมันเหมาะสำหรับฉันยินดีถ้าเธอจะตัดฉัน
โอ้ คมอ่ะแม่ หมัดฟังไหม คมว่ะ ชอบและทุกครั้งที่มีการที่แบบแรปเปอร์ไป featuring กับเพลงแบบนี้รู้สึกแบบมันคือการขยายอาณาเขตมันออกมาดีแล้วทุกคนก็ฟังง่ายขึ้น เราจะเรียกว่ามัน mass ขึ้นก็ได้ อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับความดีมันเกี่ยวกับความรักต่อให้ดีแค่ไหนถ้าเธอไม่รักเธอก็ไปอยู่ดี ชิดชูอยู่ไหน ลาเล่น น่าเคยฟังเพลงของเพียวนะคะน่าจะเป็น ทำดีที่สุดแล้วมั้งคะเป็นเพลงที่เพราะมาก และพอมีแรปเข้ามาอยู่ในเพลงนี้รู้สึกแบบประทับใจมากค่ะชอบมากเนื้อเพลงก็คืออินน่าชอบเพลงแนวนี้ที่แบบตัดสลับแรปมาก SARAN นี่คือ เดือนนี้คือเดือนทองเลยวะเนี่ยจะปิดท้ายปีกี่เพลงโอ้โหมาไม่หยุดเลยอะแล้วออกมาแต่แบบดีๆอะก็จะตาม react กันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะขอให้ทุกคนมีปีใหม่ที่ดีนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้ค่ะมันรก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย